พรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อ เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันนี้ก็จะเป็น ตัวสรุปนะ ซึ่งในภาพของจริงของว่าคำว่าพรหมจรรย์นี่ก็คือ ไม่ใช่ว่าเป็นพรหมจารีหรือว่าความบริสุทธิ์ของการทำเป็นพรหมนะ อันนี้มันแปลว่ารูปแบบ รูปแบบหรือว่าการทำที่แบบของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติขึ้นมาเนี่ย ถ้าในสูตรเต็มสูตรเต็มเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า พรหมจรรย์นี้เนี่ยไม่ไปเป็นเพื่อลาภสักการะหรือเสียงสรรเสริญ ไม่ได้เป็นเพื่อเป็นหลอกให้คนอื่นมานับถือให้มาเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไปเพื่อจะไปเป็นผู้วิเศษ หรือว่าให้คนอื่นมานับถือเป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาไม่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อเป็นเจ้าลัทธิหรือว่าไปล้มล้างลัทธิอื่นด้วยนะ และไม่เป็นไปเพื่อที่สำคัญไม่เป็นไปเพื่อเป็นใจความพร้อมของศีลหรือว่าความถึงพร้อมของสมาธิหรือความถึงพร้อม